โอเค ตอนนี้ ก็เป็นเวลาเกือบ 9 เดือนแล้วที่ กลับมาจากอินเดีย แล้วผมก็รู้สึกว่าต้องกลับไปกินอาหารอินเดียสักหน่อยนึงไหม ผมก็เลยชวนเพื่อนได้มานัดกินกันที่ร้านอาหารอินเดียแถวแถวย่านสี่พระยา อันนี้ก็เป็นร้านที่มีคนแนะนำผมมาอีกทีนึง เป็นการกินครั้งแรกของผมณที่แห่งนี้ ยังไงเดี๋ยวตกเย็นเนี่ยนัดไว้ประมาณ6 โมงเย็นเนี่ย อันนี้ก็จะพากันไปแนะนำแล้วกัน ผมไม่รู้ว่าร้านนี้มันจะโอเคแค่ไหน แต่เดี๋ยวไปแนะนำแล้วลองชิมรสชาติกันดู รสชาติน่าจะใกล้เคียงแหละมั้ง เห็นเพื่อนเขาบอกมาว่าใกล้เคียงกับที่ผมไปอยู่บังกะลอมา ก็เดี๋ยวเดินทางไปกันช่วงเย็น แต่เดี๋ยวจะขับมอเตอร์ไซค์ไปนะ เพราะว่าร้านแห่งนี้ไม่มีที่จอดรถ มันต้องเข้าซอย
แล้ว BTS ถึงปะ
ถ้า BTS เหรอ BTS ก็ต้องมาลงสถานีสุรศักดิ์เดินเข้ามาในสีลมสักประมาณ2ไฟแดงอ่ะถึงจะถึงก็ค่อนข้างไกลนะ
ลง BTS แล้วก็ต้องต่อไม่เดินก็วินแหละเนาะ
ใช่ ส่วนใหญ่ก็วินแหละ วินประมาณ 15 บาทถึง 20 บาท น่าจะถึง โอเค เดี๋ยวไว้ไปเดินทางแล้วดูกันว่าร้านจะอยู่ตรงช่วงไหนและร้านชื่อว่าอะไร เพราะเอาจริงๆก็จำชื่อร้านไม่ได้
เอ้า
<laughs> ไปครับ เดินทาง ฟุบ ถึงแล้วทุกคน นี่ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าร้านอัลฮาลามัน
ชื่ออะไรนะขออีกที
อัลลาฮามัน
มันอ่านอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ใช่ อัลลาฮามัน อันนี้เดี๋ยว
ภาษาอินเดีย
มั่ว ไม่แต่มันออกเสียงจริงๆ เดี๋ยวเราไปข้างในกันแล้วลองดูว่าเมนูมีอะไรบ้างไป โอเคครับ นี่คือสิ่งแรกที่ได้มาในวันนี้ Mango Lassi Lassi Mango ก็คือตัวนี้จะกินบ่อยที่ผมไปอยู่ที่อินเดีย แต่ไม่รู้ว่าที่นี่รสชาติจะเป็นยังไงเหมือนไหม
ดีกว่าไหมหรือเหมือนกัน
อร่อยนะ ที่นี่อร่อยเลย
อาหารมาแล้ว
อาหารเริ่มมาแล้ว
โอ้มาเร็วมาก
ครับ ครับ วันนี้อาหารมารัวๆเลย แล้วเดี๋ยวเรามาลองกินกัน ว่าร้านนี้จะคล้ายคลึงและทำให้ขายคิดถึงได้ไหม <laughs> ไป
คิดถึงอินเดียนะ
คิดถึงกรุงเทพมั้ง
อยากรู้ครับว่าสิ่งนี้คืออะไรครับ มันวางตั้งแต่มาถึงแบบก่อนทุกอย่างที่จะมาเสิร์ฟแบบนั่งโต๊ะปุ๊บเขามาเสิร์ฟพร้อมกับจานเปล่าเลย
อ่า สิ่งเนี้ยมันคือเครื่องเคียงของ เวลากินอาหารอินเดียที่เราไปอยู่เนาะเขาก็จะทำให้โดยการที่บีบมะนาวลงใส่แบบว่าของพวกข้าวหรือพวกแกงแต่แล้วพวกเนี้ยก็คือเป็นของกับแกล้มแล้วสิ่งเนี้ยเอาไว้จิ้มแบบว่า ราดข้าวเหมือนอันนี้ก็คือข้าวหมกไก่อ่ะ และนี่คือน้ำจิ้มข้าวหมกไก่ของที่นั่นอ่ะ
อ๋อ
เออกินแบบนั้น
คือไม่ใช่ว่าให้มากินเป็นออเดิร์ฟใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ส่วนใหญ่เขากินเป็นเครื่องเคียง
อ๋อโอเค
โอเคครับ
อาหารมาไวมาก
จาปาตีครับ นี่จาปาตี ครับอันนี้ปานักวนี
โอ
ครับ สีแบบใช่เลยอันนี้
้ เหมือนเป๊ะเลยป่ะ
ใช่ใช่ ที่ผมไปอยู่มาทางภาคใต้อะสีจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นภาคเหนือจะสีอ่อนกว่านี้ โอเคเดี๋ยวเรามาลองกินกันครับไป
หน้าตามันไม่น่ากินเลย
มันคือผักเวจเจต
มันคือผักมันคือผัก
และชีส
โอเค
ผักกับชีสลูกว่าต้องกินมันเลิศมาก
เราจะลองดูค่ะ ดูดิ
อันนี้คือจาปาตีนะ
ส่วนนี้คือนานชีส
อืม
ลองกิน
ค่อนข้างเหมือนนะค่อนข้างเหมือน
ทำไมถึงเหมือนอินเดีย
เหมือนกะหรี่นานเอ้ยไม่ใช่ โอ้โยนมาไม่นัดมุกกันเลย นี่มาคันเดียวนะมอไซค์อ่ะ
อืม
ไม่มีอะไรลูก
เนี่ยแหละนี่คือรสชาติได้ใกล้เคียงสุดๆแต่ที่อินเดียมันจะแบบ ข้นกว่านี้
อืมข้นกว่านี้อีกเหรอนี่ข้นแล้วนะ
ใช่ ข้นกว่านี้ข้นกว่านี้แล้วแบบ เป็นเขาเรียกเป็นตอนๆน่ะ
อะไรเป็นตอน
เครื่องแกงอ่ะ
มันเป็นคลุกคลิกนะมันยังเป็นก้อนอยู่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่โหที่อินเดียนี่เป็นอย่างนั้น
เข้าใจละ
แล้วอาบังก็เดินมา เอาไหมเอาอีกไหมอย่างเงี้ย
อันนี้มันอร่อยมาก
ถ้าเขาใส่หัวช้าแปลว่าโอเคแต่เขาใส่หัวเร็วแปลว่าไม่โอเค
ถ้าเร็วเป็นยังไง
เอ้ยถ้าเร็วอย่างนี้
แล้วถ้าช้า
แต่ ถ้าช้าอย่างนี้อย่างนี้คือโอเค อย่างนี้คือไม่โอเค
<laughs> จริงเหรอ
ไม่จริงหรอก
<laughs> ข้าวก็ใช้มือแบบนี้เหรอ
ที่นั่นเขาใช้มือแบบนั้นเลยแล้วก็เอานิ้วโป้งดัน
ระวังแก้วนะคะ
ลง
อืม
วิธีการจับแบบเหมือนคนไทยสมัยก่อนเลยอ่ะ
ใช่
อืม
ที่จับยุ้งยุ้งอย่างเงี้ย
เออว่ะ
งั้น
ใช่
จริง
เราเงียบ
เอายุ้มขึ้นมาหยุมหยุมให้ข้าวมันเข้ากับแกงปุ๊บจึ๊บขึ้นนิ้วโป้งดัน ไหนจะลองนี้
เหมือนยายเลย
เออว่ะใช่
แต่ตอนนี้อินเดียใช้แบบนี้หมด คือถ้าไปอินเดียร้านอาหารดังๆแค่ไหนเขาก็ใช้มืออย่างเงี้ย แล้วที่จริงมันต้องมี
อ่า
ลักซี่คล้ายๆแบบโยเกิร์ตมาราดใส่ข้าวเพื่อทำให้มันเชื่อมกัน
เออใช่
ร้อนใช่ไหม
ข้าวเบรยานี่ค่อนข้างดีไม่แห้งไปด้วย butter chicken เนี่ย ค่อนข้างไม่หวานแล้วก็รสชาติกลมกล่อมมากเลย
ว้า
หอมแดงหอมแดงเอาไว้กินเพื่อตัดรสชาติเวลาแกงมันเลี่ยนไป
ฮะ กินสดๆทั้งก้อนนั้นเลยเหรอ
อืม
ไม่แบ่งเป็นแว่นๆเลยเหรอ อุ้ยเกือบลืมไปแล้วสิ่งนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้นี่นี่นี่
ฮามูส ฮามูสมาแล้ว
มันคืออะไรเหรอ
มันคือถั่ว
ฮามุส
ซุปถั่ว
มันคือถั่วของตะวันออกกลางแล้วเขาไปคนไปคนคนคนจนให้มันเป็นเนื้อแบบเนี้ย มันเป็นครีมไปเลยนะแล้วเอาไว้กินกับแป้ง นานแล้วจะอร่อยมาก โอเคครับจัปาตีปั๊บดึงเข้าฮามุสปึ๊บขึ้นมาอย่างนี้แล้วไปฮะ
อ๋อ
อืม คนชอบถั่วแบบพวก peanut butter
ใช่
เออนี่ชอบ
จะชอบเลย
อันนี้คือน้ำมันมะกอกน้ำมันธรรมดา
ตรง ใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องจิ้มกับน้ำมันมะกอกด้วยเหรอ
น้ำมันมะกอก อืม
อันนี้คืออะไรเหรอ
ชีส
ทั้งก้อนเนี่ยเลยเหรอ
ใช่ชีส
อร่อย
ชีสอินเดียเป็นอย่างนี้
อร่อยว่ะ
กินกับข้าวได้ไหม
ได้ มันกินกับข้าวอยู่แล้ว โอเคครับเดี๋ยวประมาณนี้อาหารโดยรอบที่มาตอนนี้ อืมสั่งมาประมาณนี้ก็น่าจะอิ่มกันแล้วแหละ
ไม่เราจะมีข้าวหนมหวานต่อ
อ่ะเดี๋ยวมีขนมหวานต่อไว้ค่อยไปต่ออันนี้เดี๋ยวผมไปกินต่อแล้วโอเคไป นี่ ของหวานมาแล้วรัชมาลัย
มีละสองแบบ
อืม
เป็นแบบชีสคอสเทแบบ เขาเรียกว่าอะไร
เรามาชิมกัน
เริ่มจากของฟรีก่อนเลย
ของฟรี
ใช่ไหมนี่คือเขาจะแถมให้ทุกครั้ง
ใช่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 
แบบหลังกินข้าวเสร็จเนี่ยเหรอ
ถ้าเอาจริงๆที่เราไม่ค่อยเจอที่อินเดียนะ
แบบเนี้ยเหรอ
ใช่
มันเหมือนสาคูเนอะ
อืมมันเป็นสาคูไม่รู้ว่าเป็นสาคูนมสดหรืออะไรเราไม่รู้ไง
หอมนม แต่หอมนมมาก
อืม มันคือสาคู
คืออะไรอะ
แต่นมข้างในอ่ะมันเป็นนมแบบเคยกินนมขนมปะ
อ่า ขนมที่มันเป็นรสนม
ใช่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 แต่
เหมือนนมเม็ดเนี่ยเหรอ
เออฟิลนมเม็ด
เออแต่มัน
อืม อร่อย
อ่าโอเครอดละ
มันมีถั่วด้วยนะ
เหรอ
เหมือนมันมีความกรุบๆของถั่ว
เออเออ
ให้กินของเขาไม่ติดของหวาน
เย่ เจลาบี
แต่ชื่อมันเหมือนไอ้นี่เลยเนาะจาระบีแบบ
จาระบี
ที่ทา
เออเออใช่ใช่
หวานนิดนึง
เฮ้ย
ไปรัชมาลัยครับ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอึ๊บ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 
อืม
ได้ไหม
ได้แล้ว
มันคือนมจากอันเนี้ยแล้วมาทำรัชมาลัยอ่ะ
ใช่เหรอ
อืม
อันนี้ชิม
เอาไว้กินตอน
อืม
น้ำตาลตก ขอแค่ซีกเดียวอ่ะตื่นเลย
หอมมาก
เอานี่น้ำตาลตกอ่ะ
เป็นคนชอบรัสมาลัย
อ๋อ ชอบน้ำตาล
ใช่และสามารถกินได้อีกชิ้นหนึ่งด้วย
จริง
เพราะมันอร่อย
หอมมาก
ถึงจะไปอยู่3 เดือนมาแต่ผมก็ไม่ได้กินได้ขนาดนั้นนะฮะ ไปครับอันนี้น่าจะคุ้นชินคุ้นเคย อันนี้ก็สิ่งที่คุ้นเคย ต้องอย่างเงี้ยรสชาติเนี้ยกินเอาไว้กินแบบ ปิดอาหารปิดอาหารมื้อ
ล้างปาก
คือมันเหมือนที่นู่นเนี่ย
อาหาร ใช่ใช่เหมือนที่นู่น
อืม
เป็นไงฮะ
อันนี้อร่อยกว่าแล้วก็อันนี้ มันชิ้นเล็กไปปะ จำชื่อไม่ได้จริง
เดี๋ยวกินกันต่อแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันต่อแล้วกันฉากปิดไป
อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ถ้วยแบบนี้ถ้วยแบบนี้ ผมก็ออกมาจากร้านแล้วนะฮะร้านอัลลาฮามัน <laughs> คือรสชาติอร่อยและราคาถูกเมื่อกี้กินไปเยอะขนาดนั้นนะประมาณ1,000 บาทนะกินกัน4 คนอิ่มนะ
แน่นเลยแน่นเดี๋ยวแน่นอิ่มแน่นจุก
แน่น คือกินกันอิ่มสบายท้องเลยแล้วตอนนี้คนเริ่มซาแล้วร้านนี้เปิดถึง5 ทุ่มนะถ้าใครสนใจอ่ะมาลองดูได้ร้านอาหารอินเดียร้านนี้ เหมาะกับผู้เริ่มต้นแล้วกันในวันนี้ประมาณนี้ก่อน กินอาหารอินเดียแล้วต้องกลับไปนอน <laughs> ครับ
หายคิดถึงอินเดียไหม
หายคิดถึง ประมาณเกือบ 60% เลยแต่บางอย่างก็คือยังแบบขนมอย่างเงี้ยยังคิดถึงกว่าที่อินเดียบางอย่างมันไม่มีไงแต่ก็คือรสชาติโอเคใช่ ตามนี้ฮะยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไป บายไปละเดินทางต่อ